สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับพี่ดาหรือแม่ดาแม่นปั๊วนะคะ วันนี้พี่ดาแม่นปั๊วจะมาพูดเกี่ยวกับชาวราศีมีนว่าเป็นอย่างไรบ้างนะคะ หนึ่ง อันดับแรกเลยคือเรื่องการงาน สอง เรื่องความรัก สาม สุขภาพร่างกาย แล้วก็การเงินจะเป็นอย่างไรบ้างประจำเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะ แต่ก่อนอื่นเลยพี่ดาขอแชร์คนละหนึ่งแชร์นะคะ เพื่อเป็นกำลังจิตกำลังใจให้พี่ดาแม่นปั๊ว แล้วใครที่แชร์ให้พี่ดาแม่นปั๊วพี่ดาก็ขอให้รวยรวยรวยนะคะ มีแต่ความรวยตลอดไปเลยนะคะ แล้วใครที่แชร์ให้พี่ดา พี่ดาก็ขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยนะคะ อันดับแรกที่พี่ดาจะมาพูดถึงคือเรื่องการงาน การงานสำหรับชาวราศีมีนนะคะ การงานของชาวราศีมีนคุณวางแผนให้ดีนะคะ เพราะว่าการงานของชาวราศีมีนเนี่ยเข้ามาทุกทิศทุกทางเลยในช่วงนี้นะคะ คุณจะพูดง่ายๆเลยปลาทูหัวขาดคุณก็ขายได้ในช่วงนี้นะคะ เป็นอะไรที่เขาเรียกว่าการงานของคุณเนี่ย มีคนเขาเรียกว่าเป็นช่วงที่มีชื่อมีเสียงนะคะ คือเพื่อนๆฝูงๆนะจะแนะนำให้มาทำงานกับคุณร่วมงานกับคุณนะคะ ถือว่าผู้หลักผู้ใหญ่ก็ให้การมีโอกาสที่ดีๆในช่วงนี้ แต่คุณต้องวางแผนและวางโปรเจกต์อะไรใหม่ๆ คนที่จะช่วยเหลือเกื้อหนุนคุณได้จะเป็นคนผิวสองสีหรือค่อนข้างไปทางขาวนะคะ ถ้าเป็นผู้ใหญ่ก็จะเป็นผิวขาวนะคะ ที่จะช่วยเหลือเรื่องการงานคุณได้ แล้วก็คนที่ทำธุรกิจส่วนตัวนะคะ ก็จะต้องเข้าหาผู้ใหญ่ที่ผิวขาวกว่าคุณ แล้วเขาจะช่วยเหลือคุณหรือรุ่นน้องเลยก็ได้นะคะ ตรงนั้นเขาจะช่วยเหลือคุณได้ดีมาก ในเรื่องการเงิน การเงินของชาวราศีมีนนะคะ การเงินของชาวราศีมีน ก็จะเป็นอะไรที่ช่วงนี้อาจคุณจะอาจจะมีเรื่องใช้จ่ายเยอะ แต่คุณไม่ต้องกลัว การงานคุณเข้ามาเยอะ การเงินคุณก็ตามมา ก็ถือว่าทุกอย่างคุณลื่นไหลไปได้ดีมาก ในช่วงประจำเดือนกุมภาพันธ์นี้ แล้วก็คนที่ชอบเสี่ยงโชคนะคะ การเสี่ยงของคุณก็ต้องเป็นเลขที่ใกล้ตัว เลขใกล้ตัวมีเลขอะไรมั่ง เช่น รถ บ้าน เบอร์โทรศัพท์ อายุคุณพ่อคุณแม่หรือคุณลูกคุณหลานอะไรอย่างเงี้ย คุณซื้อลอตเตอรี่ติดไว้เลยนะคะ ถือว่าสวรรค์เปิดทางให้คุณดีมากนะคะ ในช่วงประจำเดือนกุมภาพันธ์นี้ ความรัก ความรักของคุณอาจจะจุกจิกใจนะ อาจจะคุยกันจะยียวนกวนประสาทหน่อย แต่ก็ถือว่ายียวนแบบน่ารักนะคะ แล้วก็มาช่วยเหลือเกื้อหนุนซึ่งกันและกันได้ดีในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะ แล้วก็ไปไหนมาไหนก็คืออาจจะไปทำบุญร่วมกันบ่อย แล้วก็อาจจะพากันไปช้อปปิ้งนู่นนี่นั่นนะคะ แต่ถือว่าคุณก็มีความสุขในเรื่องความรักในช่วงประจำเดือนกุมภาพันธ์นี้ คนที่มีครอบครัวอยู่แล้วจากคนที่ไม่ค่อยได้พูดคุยกัน ก็จะเริ่มหันหน้ามาคุยกันมากขึ้น แล้วสุขภาพร่างกาย สุขภาพร่างกายให้ระวังเกี่ยวกับช่องท้อง อุบัติเหตุเล็กน้อยบ้างนะคะแต่คุณไม่ต้องตื่นตระหนกตกใจทุกอย่างคุณมีทางออกให้ตั้งสติให้ดีนะคะแล้ววางแผนดีๆงานของคุณจะลื่นไหลได้ดีมากสำหรับชาวราศีมีน การทำบุญเสริมดวงคุณต้องไปเติมน้ำมันตะเกียงนะคะแล้วก็ ไปถวายอาสนะนะคะแล้วคุณจะโชคดีในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะ ใครที่มาดูคลิปพี่ดาพี่ดาก็ขอให้ มีความสุขทุกคนนะคะคลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ